ผมจะตัดแบบมาจากไอ้เขาเหลียนซาน
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
อีกแล้วเอธิโอเปียอีกแล้ว
เขาเหลียนซาน เขาเรียกรองทรงสูงเขาเหลียนซานหรือเอธิโอเปีย
อันนี้เป็นวิชาเกินนะครับอย่าว่ากันนะครับเอาฮาอย่างเดียวนะครับผม
เป็นวิชาเกินครับ ครับ
ตรงอื่นเขามี ช่างที่เขาเป็นวิชาการอยู่เยอะนะครับอย่างท่านอาจารย์ชายก็เก่งนะครับอาจารย์ชายอุดรอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกอาจารย์เลยครับแต่ของอาจารย์อ้อนก็คือวิชาเกินนะครับ
ก็ขอบคุณครับ ครับ ก็คือ วิชาเกินนี่คือหมายความว่าถ้าเราตัดรองทรงถามมีคนถามผมบอกว่าสูงต่ำขนาดไหนผมจะเอาคิ้วเป็นแบบ
ครับ
ถ้าผมจะตัดให้มัน
อันนี้ลองทรงสูง
รองทรงสูงผมก็กึบหัวมันไปเลย
เกือบอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะจัดไป
หนึ่ง
หนึ่ง
ความสูงของรองทรงสูงมันจะอยู่ขนาดนี้
สอง
3 4 5 6 7 8 9 10อะไรก็ว่าไปนับไป
ครับไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ก็เฉียงลงมาเป็นรูปตัวยูนิดหน่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
รูปตัวยูนิดหน่อยอย่างนี้
เป็นหัวแหลมเลย
นี่เป็นการแบบขึ้นแบบรองทรงสูงมาจากเอธิโอเปียครับมันว่าทำแล้วมันจะวิ่งเข้าป่าเข้าดงไปก็เรื่องของมัน
ครับ ครับ
แต่เรามาดูตอนสรุปอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
อันนี้เป็นคือวิธีการขึ้นตัดผมรองทรงสูง
ครับลองทรงสูง
แบบใหม่แบบใหม่
แบบใหม่นะครับ
ผมได้ของเล่นใหม่ผมก็เล่นของผมไป
เล่นอาจารย์อ้อนก็เล่นไปนะครับ
ครับ ครับทีนี้
อันนี้มันทรงกะลาครอบหัวแล้วอาจารย์อ้อนเนี่ย
มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จ
ใช่ไหม
มันยังไม่เสร็จ
พี่ขอแบบกะลามาให้ผมหน่อยสักอันหนึ่ง กะลาครึ่งใบมาครอบเลยอาจารย์อ้อนจะได้ตัดง่ายๆใช่ไหมครับกะลามาแล้วครับ
ก็ลามาแล้ว
กะลานี้ยังไม่แตกนะครับ
ไม่แตกอันนี้ครึ่งใบ
ครึ่งใบได้นะครับผม
ก็คว่ำหน้ามันลง
จริงๆอ่ะใช้กะลาครอบไปแล้วก็ตัดใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ยากอะไรเลยอ่ะ
ครับ ครับ
วิชาการตัดผมไม่ได้ยากเลยนะครับเนี่ยี
ท นี้เรา
ก็สำหรับคนที่หัดใหม่นะครับครูบาอาจารย์อะไรก็อย่าเครียดนะครับผม
ดูนะครับ อย่าเครียดนะครับหนึ่ง
นี่มันก็เบี้ยวๆอยู่นะครับอาจารย์อ้อนก็ตกแต่งไปหน่อยนึง
เบี้ยว อันนี้ก็ตกแต่งทีนี้เรามาดูวิธีขึ้นนะ
ครับ ครับ
อันนี้ทำให้ดูฉากมันเพราะจะต้องมาเก็บละเอียดอีกอันนี้วิธีขึ้นแบบลงสูงสูง
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูต่อไป
ต่อไปใช้อะไรครับ เบอร์อะไร
เอาเบอร์หนึ่งสวมเข้าไปเลย
เบอร์หนึ่งจัดไป
ครับเบอร์หนึ่งจัดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เผินขึ้น
ครับ เดี๋ยวผมถามความรู้สึกนายแบบก่อน เริ่มมั่นใจหรือไม่มั่นใจตอนนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจอยู่
ครับผม
โหแต่เป็นผมคนถ่ายผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยนี่ตอนนี้ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% ว่าด่างแน่นอนใช่ไหม
อัน นี้มันขึ้นแบบ
อ๋อขึ้นแบบโอเคครับขึ้นแบบ
ภาษาฝรั่งก็เรียก planning
ขึ้นแบบนะครับโอเคขึ้นแบบเป็นการขึ้นแบบนะครับอย่าไปคิดมาก
เป็นการขึ้นแบบ
เป็นการขึ้นแบบยังไม่ได้ของจริง
ทีนี้อัน ของจริงเอาเบอร์หนึ่งใส่
อ้าวของจริงอ้าวของจริงมาแล้วนะครับ
เอาเบอร์หนึ่งใส่แล้วก็ไถ
อันนี้วิชาการนะครับวิชาการ
ลบเหลี่ยมออก เห็นไหมครับ
ผมจะไม่พูดนะ
ครับ
ผมจะไม่พูดนะผมจะไม่พูดนะอาจารย์นอนผมไม่พูดนะ
ไม่พูดไม่พูด ครับผม
ผมจะไม่พูด
เอาไม่ว่ากันไป ไม่พูดแต่เสียงมันดัง
บาปแล้วครับ
นี่เอาเบอร์หนึ่งเก็บอย่างนี้
เก็บไปเลย
วิธีตัดง่ายๆ เห็นไหมครับ
ครับ
ให้ดู
สำหรับคนที่ฝึกหัดใหม่นะครับ
คนทันใหม่ก็ให้รู้ไปวิธีขึ้นของมัน
ขึ้นโครงมาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวเขาดูเองตอนนี้กันไม่พูดแล้ว
ครับ ครับ
ให้ดูเอา
ครับ
ไม่พูด
อาจารย์ไม่พูดแล้วนะครับ ขนาดไม่พูดนะเนี่ย
มันอดไม่ได้
<laughs>
ผมเห็นผมยังขำในใจเลย
ครับ นี่ครับ ทำไมมันง่ายจริงอาจารย์
โอ้
อย่างนี้ผมก็ตัดได้ดิอาจารย์
ได้คนไม่เป็นก็ทำได้เพราะด่างมันไม่ใช่หัวเรา
โอ้ผมก็ตัดได้ดิ
มันเป็นหัวเขา
โอ้
นี่พอเราขึ้นแบบนี้เสร็จถอดเบอร์หนึ่งออก
ถอดเบอร์หนึ่งออก
ครับเบอร์หนึ่งเก็บแล้วก็เบอร์
ครับ
ศูนย์ลบ แล้วก็เอาเบอร์ศูนย์มาทดออก
ครับ มันทดยังไงผมไม่เข้าใจ
ทดคือฟังก์ชันหนึ่งบวกฟังก์ชันสองสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะมีมาตลอดหัวเลย
เท่า กว้างคูณยาวคูณสูง
กว้างโอ้ยไม่ใช่นะมันสี่เหลี่ยม
เอาสิ เอาครับตามอาจารย์อ้อนนะนี่ผมก็หาอย่างเดียว
เอานี่ดูวิธี ดูวิธีดูวิธี เอาเบอร์ศูนย์มาเก็บ
อันนี้เบอร์ศูนย์นะครับ
-1บวก-2เท่ากับศูนย์
ครับ
คิดเอาเอง
-1บวก -0
บวกลบศูนย์เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์มันจริงไหมเนี่ยมันภาษาอะไรเนี่ย
ครับ ไม่ได้หลอกลวงเอาไอ้
มันเป็น square root หรือเป็นอะไรเนี่ย
square root ก็ใช่ฟังก์ชันก็ใช่
เอาแล้วครับแปลเองนะครับอันนี้หานะเป็นวิชาเกินนะครับวิชาเกิน
แปลเองผมไม่พูดผมไม่พูดแต่ผมทำให้ดู แต่ผมทำให้ดู
นี่ตอนนี้เหลาแล้วครับ
ฟังก์ชันหนึ่งบวกฟังก์ชันสอง
เราคิดว่าเราเหลาต้นไม้อยู่เนาะตอนนี้เลิกไถอยู่
ใช่ถูกต้อง ไถอยู่
ไถต้นไม้เราก็ใช้กบใช่ไหม
ใช่ไถต้นไม้ใช้กบ
เราใช้กบเลื่อยไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆ
ไถไปเรื่อยครับ
โอ้โหไถจนเนียนเลย
แต่ว่าเทคนิคเขาคือเขาใช้
ครับ
มอเตอร์ปั่นไฟ
ครับแล้วจะคิดว่าลูกค้าก็มีความรู้สึกยังไงเนี่ย
ก็เขาบอกว่า100%เราก็ทำไป
คิดว่า เขากัดฟันใหญ่เลยข้างหน้านั่นไปดู
เขากัดฟันใหญ่เลยก็ทำไป
ด้านหน้านั่น
ดูครับดูด้านหน้า
ครับ
ดูด้านไหนก็ตาม
โอ้อาจารย์อ้อนโอ้โห
อันนี้เป็นวิธี อันนี้มันเป็นวิธีขึ้นนี่อันนี้ขึ้นแบบมันจะไม่เท่าก็เรื่องของมัน
อ๋อขึ้นแบบ ครับ
แต่แกะลายเขายังแกะดอก
ใช่ไม่เท่าก็ไม่เป็นไรนะแต่เรามาลบเหลี่ยมนะครับ
ไม่เท่าเขา เรามาฉาบออก
ผมเพิ่งรู้ว่าทีแรกว่าจะติอาจารย์อ้อนอยู่เอ๊ะทำไมกดทำไมมันไม่เท่ากัน
เหตุผลมันตรงนั้นมัน
ตอนนี้ผมรู้เหตุผลแล้วนะครับอาจารย์อ้อน
พอรู้เหตุผลต้องรู้สิว่า
ครับ เพราะอะไรรู้ไหม
คนทุกคนจะไปโคราชแต่คนบางคนไม่ได้ไปด้วยรถจักรยาน
ครับ ใช่พอเดินไป
ก็เดินไป
<laughs> เดินไปมันจะถึงช้าหน่อย มันถึงที่หมายเหมือนกัน
ไอคนที่ด่าผมก็ด่าไปแต่คนที่ไม่ด่าผมก็บอกว่าขอบคุณครับ
ครับ
แล้วผมก็ขอบคุณคนที่ด่าด้วย
คนที่ด่าก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเหมือนกันเพราะผมไปด้วยรถจักรยานไม่ได้ไปด้วยรถเก๋ง
จริงๆคนที่ก็ด่าเราเขาก็มาสนใจดูเรานะ
ขอบคุณครับ
ผมว่าขอบคุณครับโอ้ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ
แล้วก็ขอโทษด้วยครับว่าผมทำแบบนี้ทำเพื่ออะไรตลกโปกฮาก็ว่ากันไป
ครับเพราะเราคือวิชาเกินนะครับ
ครับวิชาเกิน
อาจารย์อ้อนวิชาเกินนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ
อันนี้ขอโทษขอโทษขอโทษขอบคุณครับขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยคุณโงดินเป็นน้องชายผมนะครับ
ครับ
ถึงเขาจะด่าผมยังไงได้ผมก็วิ่งเข้าไปในส้วมขี้แล้วผมก็หายทุกข์
ปลดทุกข์ไง
ปวดทุกข์ครับ
การปลดทุกข์ก็คือ
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำก็หายแล้วนะครับ
หายแล้วครับไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ครับ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่คิดอะไรมากกับใครนะครับโลกมันก็สวยงามนะครับผม
ครับ อันนี้วิธีตัดของผมเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
เป็นอย่างนี้
เราดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนไหนไม่ดีผมจะชี้ไว้เดี๋ยวพอผมแก้เสร็จแล้วผมจะสรุปให้ดู
ครับ ส่วนไหนไม่ดีก็ไม่ว่ากันนะ
ดูนะครับ วิธีตัดที่เราขึ้นแบบไปแล้วเราก็ใช้เบอร์0นี่เก็บอย่างนี้เก็บอย่างนี้โดยใช้หวีใหญ่เนี่ยเป็นตัวชโลมขอบนะครับ
ครับ ครับ
ใช้หวีใหญ่ตัวชโลมขอบแล้วก็อ้อมมาอย่างนี้อย่างนี้ตอนแรกเราขึ้นลักษณะนั้นแล้วเอาหวีใหญ่มาซ้อนๆขึ้น
ครับมันจะง่ายสำหรับคนที่หัดใหม่เนาะอาจารย์อ้อนกันงา
เสร็จเลยครับ ครับ ครับ สรุปแล้วครับเนี่ย
อย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ